แต่ความรู้สึกในบ้านตอนนี้เหมือนแบบต้องมีอุโมงค์ทำพิซซ่าสักที่หนึ่งแน่ๆที่
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ ใช่เออว่ะเออว่ะใช่
ถ้ากูเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยกูจะขายรถทิ้งให้หมดเลยกูจะขี่ม้าไปทำงาน
ให้มันเข้าอะนะให้มันเข้ากับบรรยากาศนะ
ออกสุขุมวิทเลยออกสุขุมวิทออกสุขุมวิทไปเลย ขึ้นโทเวย์ แล้วเพลงฟังจะมาฟัง EDC ไม่ได้ต้องฟังเพลงแบบนี้
เออ
เออ
ไอ้เหี้ยใส่หมวกกันเนี่ยเนาะ
ใช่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  feel เหมือนห้อง VIP อ่ะ
ห้องวีเอ๊ะคุ้นเคยหรือเปล่า
ห้อง VIP แบบร้านเปียโนไงฮะ
อ๋อ
จะได้สบายใจนะ ยังเป็นรายการ O2E อยู่นะครับถึงแม้เสียงจะดูเป็นมดดำก็ตาม ขออภัยในเรื่องเสียงละกันแต่ประเด็นคือวันนี้เนี่ยเปิดรายการพิธีกรอีกคนนึงมีปัญหาอีกแล้วคราวที่แล้วก็เข้าโรงพยาบาลไปรอบนึงครั้งนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังติดต่อไม่ได้ไม่เป็นไรเปิดรายการก่อนเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดมากในบ้านที่เท่มากๆแล้วสถาปนิกอยู่กับเรานะฮะสวัสดีครับพี่เอครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่เอคือเป็นคนออกแบบบ้านนี้ทั้งหมดเลย
ตอนนี้เป็นพิธีกรร่วมนะ
ถ้าทำพิธีกรได้ผมฝากรายการด้วยได้ไหมฮะ
ครับครับขอบคุณนะ
คอผมก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย
<laughs> ใช่ผมเป็นคนออกแบบที่นี่
ทั้งหมดมี3ชั้น
สามชั้นครึ่งแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสี่ชั้นแล้ว
ครับ อ่ะผมเห็นอยู่
เนรมิตให้อยู่ข้างบนอีกหนึ่งชั้น
เป็นทั้งหมด 4ชั้น
ครับ
ถ้าพูดตรงๆก่อนมันเป็นบ้านเขาเรียกว่าเป็น
เป็นทาวน์โฮม
ทาวน์โฮม
อายุโอ้โหเก่าเก่าเก่าละ30กว่าปีอะไรประมาณเนี้ย
30 กว่าปีนั่นหมายความว่านี่คือพี่ renovate ใหม่ทั้งหมด
ถลกข้างในเครื่องในออกมาใหม่หมด
ทุบทิ้งหมด
ทุบทิ้งหมดครับ
อันไหนทุบได้ยกเว้นเสาคานเราเก็บไว้
อ่าใช่
ไปถ่ายบ้านมาหลายบ้านพี่สิ่งที่จะเห็นคือเป็นบ้านใหญ่บ้านตกแต่งหรูหรา
ครับ
modern ผมพยายามอยากเจอบ้านแบบนี้ที่พื้นที่จำกัด
อ่าฮะ
แล้วเท่ได้
ครับ
แล้วซึ่งเจอแล้ว
หูยตาถึงครับ
ก็ไม่คิดว่าจะเอิดขนาดนี้ <laughs> ถ่อมตัวหน่อยก็ไม่มีเลย
อ๋อไม่เราใส่เต็มครับ
ได้ครับได้ครับแต่เรื่องจริงเพราะว่าผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอ่ะบางคนเขาไม่ได้มีบ้านที่เขาใหญ่ขนาดนั้น
ครับ
แล้วทำให้มันเท่ได้ตามสไตล์ของตัวเองได้
อ่า
บ้านหลังนี้มีครอบครัวหรือยังพี่
มีแล้วมีแล้วก็จะอยู่หลักๆกัน3คนนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณลูก
ครับ อ่ะลูกมาละ ลูกมาหนึ่งละลูกมาละโอเค
อ้า โอ้โห สวัสดีครับนี่แขกรับเชิญของพวกเรานะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชม
ครับดีครับ ติดไมค์ฮะติดไมค์ติดไมค์แล้วยืนฝั่งโน้น พี่เอนี่น้องอุ่นครับน้องอุ่นพี่เอครับ
น้องอุ่นครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่เอสวัสดีครับ
เพิ่งบอกไปเลยว่าเราไม่ค่อยได้เห็นบ้านทาวน์โฮม
ครับ
แล้วพื้นที่จำกัด
ตามทันไหมเนี่ย
ทัน
ทันนะ
อ่านสคริปต์มา
อ๋อโอเคเยี่ยม very good
อ่านสคริปต์มา พอดีเออ
พื้นที่จำกัดจะทำให้มันเท่ได้
ใช่
นี่เราเปิดในบ้านก่อนเลย
เออ
เปิดชั้น3ก่อนเพราะว่าเจ้าของบ้านบอกว่ารีบถ่ายรีบไป
อ่า
พื้นที่กูนะ
อ๋อโอเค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 
ไม่จริงๆจะบอกว่าพื้นที่ตรงเนี้ยที่มาถ่ายอันแรกเนี่ยผมว่ามันเป็นไฮไลท์ของบ้านเลยนะ
ยังไงพี่
เพราะว่าจริงๆเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยจะเป็น ส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร ฝ้าเนี่ยจะมีแค่นี้เอง
จากบนแอร์เนี่ยคือเป็นฝ้าทั้งหมดถูกไหมพี่
ใช่แล้ว
ไม่มีชั้นลอยตรงนี้
ไม่ มีครับ
อ้าว
แล้วเราก็ถลกออกแล้วก็ใส่บันไดเข้าไปเดิน
อ๋อ จั่วนี่ก็คือแบบเดียวกับเขาเลย
ใช่แบบหลังคาบ้าน
แต่ว่าเราถลกมาขึ้นไปหมดถลกหมดเลย
ใช่แล้วเราก็ใช้พื้นที่ใต้หลังคาเนี่ยเป็น double space ของเรา
ทราบมาว่ามันมีสไตล์ด้วย
ใช่
ยุโรปใต้ฮะ
ยุโรปใต้เป็นเมดิเตอร์เรเนียน South European
โอ้ South European นั้น
Southern European
เซา
อยู่
คุณพูดยุโรปใต้ได้
European
ยุโรปใต้ยุโรปใต้
ยุโรปใต้พูดไง
พันธุ์พืชไทยพันธุ์พืช
พันปรื้อพันปรื้อ
ยุโรปพันธุ์พืช
พันปรื้อ
ยุโรปพันธุ์พืช
พันปรื้อหัวดอเย็ดแมมเย็ดแมม
จัดเปรต
แล้วถ้าเป็นยุโรปอ่ะยุโรปเฉียงอีสานยุโรปอีสาน ยุโรปใต้เป็นสไตล์ยังไงพี่เอ
จริงๆให้นึกถึงพวกแบบอิตาลีใต้ๆที่เขาใช้แบบ สีโทนร้อนสีแม่สีสดๆนะฮะอะไรที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติเพราะตรงนั้นก็มีแบบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมีแบบอะไรเงี้ยครับ
อืมครับผม อืม
แสดงว่าห้องนอน master อยู่ชั้นนี้แหละฮะ
ข้างบนครับเดินมาปื๊ดห้องทำงานก่อนแล้วก็เป็นห้องนอน master
แต่เราไม่ได้ขึ้นไปถ่ายถูกไหมไอ้แค่บอกแล้วกันว่าทำได้
ไม่ได้ขึ้นไปถ่าย จริงๆบ้านหลังนี้มี2 living room มีอันเนี้ยคือ living room แรกก็จะเป็นแบบลูกๆใช้เวลาร่วมกันตรงนี้เยอะ
ครับ
แล้วก็มี living room ที่2ก็คือจะอยู่ชั้น2
สาเหตุที่เขาอยากทำงานชั้นบนสุดเพราะอะไรครับ
ชั้น3และชั้น4ตอนนี้เป็น private zone ละ
อ๋อเงียบๆไม่ต้องเป็น
1 2ก็จะรับแขกได้อะไรได้อะไรเงี้ย
โอเค
แล้วผมกำลังงงอยู่ว่าคืออิตาเลียนใต้นี่เขาใช้อิฐแดงด้วยเหรอพี่
มีครับมีอิฐแดงจะทาสีขาวจะได้หมด
แล้วตรงนี้ทำเป็น
นี่คือห้องน้ำ master
โอ้โห
อ๋อห้องน้ำนี่ยุโรปชัดๆเลยนะพี่อาร์ตนะ
ใช่ใช่
ใช่ก็มีสองฝั่ง
มีสองฝั่งค่รับ
ใช
อาบน้ำกับ
ใช่แล้ว
หนักเบาคนที่ทำบ้านแนวนี้คือต้อง กล้าหาญพอสมควร
ต้องใจรัก
ใช่ใช่ใช่
กันนะ
ต้องใจรัก
เพราะว่าเห็นทราบจากพี่เอคือ ทั้งคุณพ่อคุณแม่เจ้าของบ้านอ่ะสายตี้
อ๋อเหรอฮะ
สายตี้เลย
ไม่เชิงอย่างนั้นดีกว่าคือ รู้จักการดื่มดีกว่า
เหมือนด่ากูเลยอ่ะ
อันนี้ดื่มแบบไม่รู้จักตัวเอง
อ่ะมีห้องอีกเหรอฮะ
ข้างหลังเป็น walk-in closet นะครับเดี๋ยวพาไปดู
คือวันนี้เอาเหมือนญี่ปุ่นนะ
อันนี้ก็ยุโรปใต้ถูกต้องไหมฮะทั้งหมดในบ้านหลังนี้เป็นยุโรปใต้ทั้งหมด
จริงๆก็เป็นแบบ วัสดุมากกว่าเราก็อิงวัสดุธรรมชาติอะไรว่าไป
ข้างในคือใส่เสื้อผ้าถูกต้องไหมนี่คือตู้เสื้อผ้า
ใช่ใช่ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้านะคุณผู้ชมเนี่ย
ใส่ปลาคาร์ฟมั้งนี่ข้างในอ่ะ walk in closet อ่ะ
เออว่ะ
สังเกตไหมครับเวลาเราเข้ามาในนี้เราจะขึ้น step มา
ครับ
บันไดใช่ไหม
ใช่จริงๆแล้วไม่ใช่สร้างใหม่นะครับเป็น step เดิมของบ้านนี้ที่เขามีอยู่
แล้วอันเดิมมันเป็นอะไรพี่
เดิมเป็น ทางเดินไปห้องนอน
อ๋อแต่จริงห้องนอนเรายกไปข้างบนละ
คือ ต้องบอกว่าแปลนเก่ากับแปลนใหม่โอ้โหเหมือนลืมไปได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแปลนเก่าอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เราเอาพวก step ที่เขามีอยู่เนี่ยมาปรับ มาแก้ไขมาทำให้มันเป็นห้องเป็น
อืม
ขุดทางนู้นขุดทางนี้เข้ามาอะไรเงี้ย
เหลือของเดิมไว้น้อยมากแต่บันไดนี้คือหนึ่งในสิ่งที่เหลือไว้
ใช่แล้ว
นี่คือชั้นหนึ่งถูกไหมพี่เอ
ใช่แล้วครับ
ส่วนในของบ้านเดินเข้าบ้านมานี่คือในสุดเลย
ส่วนในของบ้าน ใช่แล้วครับจริงๆตรงนี้เราตั้งใจไว้ตั้งแต่หน้าบ้านเลยตอนที่ผมมาดูครั้งแรกเนี่ย บ้านเนี่ยจะมีแค่ครึ่งเดียว
ครับ
แล้วข้างหน้าก็จะเป็นบันไดขึ้นไปชั้น2เลยนะก็
ย้ายบันไดด้วยเหรอฮะ
ทุบทิ้ง
โอ้โห
เพราะว่าในบ้านก็มีบันไดด้วย
อ่า
เขามีบันได2ตำแหน่งนะอันหนึ่งก็ไม่ได้ใช้งานก็เอาพื้นที่ใต้บันไดเนี่ยที่เราทุบออกไปเนี่ยไว้จอดรถดีกว่า
ครับ อ๋อ
อืม
ห้องแม่บ้านอยู่หน้าบ้านก็มาอยู่ในบ้านซะ
ครับ
ครับ
พื้นที่ทั้งหมดกี่ตารางเมตรครับพี่
สิริรวมแล้ว400
ใหญ่อยู่นะเยอะอยู่นะ
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่จริงๆถ้าสังเกตถ้าเดินมาจากหน้าบ้านเนี่ยผมจะใส่ความรู้สึกความเป็น
ใหญ่มาก
wine cellar นึกภาพครับเราไปลงบ่มไวน์ลงเก็บไวน์ใต้ดิน
อ่า ครับอ้าว
ที่ พอนึกออก feel นั้น
feel นั้น feel นั้น feel นั้น
ดูพื้นเราก็จะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆอิฐที่เป็น
อืม
ดูไม่ใช่เป็นแบบพื้นกระเบื้องทั่วไป
feel ก็จะโอ๊กโอ๊กหน่อยโอ๊กโอ๊กหน่อยอ่ะ
โอ๊กๆหน่อย ให้ความรู้สึก
ความรู้สึกตอนผมเดินเข้ามาอารมณ์เหมือนตอนผมเด็กๆผมเข้าไปดรีมเวิลด์อะ feel บ้านยักษ์อะ
อ๋อบ้านฝรั่งบ้านฝรั่งอะไรเงี้ยนะ
บ้านแฟนตาซีหน่อยๆอะเอ อ
ทำไมไปถึงตรงนู้นอ่ะเขาก็พูดอยู่ว่าไม้โอ๊ก
มันความรู้สึกแต่ว่าบ้านที่ดรีมเวิลด์มันก็สไตล์นี้เหมือนกันพี่มันเป็นบ้านฝรั่งเหมือนกัน
เขาบ่มไวน์อยู่เนี่ย อ๋อเหรอ อ่า
feel นี้เลยเนี่ยอย่างเงี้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 ย
ครับ
มันจะมีโซนที่มันแบบ feel
ใช่
feel นี้นะ
แบบนี้เลย
อิตาลีหน่อย
มันเหมือนบ้านเราไม่ค่อยคุ้นชินคนไทยไม่ค่อยคุ้นชินบ้านอะไรแบบนี้
อ่า
ครับ
ฝ้าข้างบนนี่คือรื้อทิ้งเริ่มต้นใหม่หมดเลยใช่ไหมฮะ
รื้อทิ้งใหม่หมดเสายังอยู่นะฮะฝ้าก็พยายามคว้านอะไรที่คว้านได้ก็ทำให้มันสูงขึ้นเพราะเดิมมันก็ฝ้าก็เท่านี้เลย ตรงนี้ก็คว้านหน่อยให้มันมีขึ้นไปหน่อยอะไรเงี้ยนอกนั้นติดงานระบบหมดละคว้านไม่ได้ละ
อืม ถ้าถามตัวพี่เอคืองานทำลายแล้วเริ่มต้นใหม่กับแก้ไข
อืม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 
พี่เอชอบ renovate อยู่ที่ renovate ก็คือทำลายแหละถูกไหม
รีโนเวท ใช่
renovate แบบ เบาๆหรือ renovate แบบทำลายพี่ชอบไหนมากกัน
จริงๆถ้ายิ่งมีแบบไม่มีขอบเขตให้ผมว่าทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เงี้ยมันจะสนุกกว่า
อ่
ปลูกใหม่ชอบ
เพราะ
า
สุดถ้าปลูกใหม่เลยชอบสุด
ปลูกใหม่ก็มันก็ไม่ค่อยท้าทายแต่ renovate ยากนะไม่ได้
อ่า
ใช่
ง่ายนะปลูกใหม่ใครก็ทำได้
อืม
อืม
renovate นี่ผมว่าต้องใส่ใจเยอะๆเพราะว่ามันต้องดูแบบงานระบบงานจุกจิกอะไรที่เรามองไม่เห็นอีกเยอะเลย
ครับ
แต่ความรู้สึกในบ้านตอนนี้เหมือนแบบต้องมีอุโมงค์ทำพิซซ่าสักที่หนึ่งแน่ๆที่
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ ใช่เออว่ะเออว่ะใช่
ทำบ่อยทำบ่อย
feel แบบใช่ใช่ใช่เลยอ่ะ
เออเออมันแบบ feel อย่างนั้นที่แบบร้านอาหารที่มันแบบหรูๆของอิตาลีอย่างเงี้ยต้องเป็นโซนนั้น
เออ ใช่ ยุโรปยุโรปหน่อย
เออใช่ใช่
feel นี้เลยในห้องครัวเป็นแบบเดียวกันเลยไหมครับ
เป็นต่อเนื่องกันไปครับเดิมเนี่ยก็เป็นห้องครัวเหมือนกันแต่ว่าห้องครัวเขาจะเป็นแบบ
ครับ
หน้าต่างเนี่ยก็ถึงพื้นเลยก็จะใช้ครัวได้ฝั่งเดียวตอนนี้ผมเติมให้สองฝั่งเข้ามาดูครับ
อ่า
ใช้ได้สองฝั่งเลย
ใช่แล้วก็ take view ออกไปที่สวนได้นะไปดูสวนจริงๆข้างหลังก็จะมีโซนซักล้างหลังกำแพงนี้
โซนซักผ้า
มีต่อจากนี้เข้าไปอีกนะเป็นซักล้าง
เข้าไปอีก มี ซ้อนเข้าไปอีก
เอาจริงมันยากในการหาพวกการตกแต่งไฟเฟยอะไรพวกนี้ไหมพี่เพราะมัน มันจะใส่ไฟธรรมดามันไม่ได้เหมือนกันนะ
ใช่ไหมมันจะไม่คือมันจะไม่ใช่
ใช่ มันต้องไปหากันที่ที่แบบเอาเรื่องเหมือนกันนะ
ใช่ เราก็ ต้องแบบเห็นภาพก่อน
ครับ
ว่าเสร็จแล้วมันน่าจะต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
โอ้โหมันยุโรปแล้วต้องยุโรปทั้งหลังแล้วเนาะพี่อาร์ตเนาะ
คือเอาจริงถามตรงๆนะพี่อุ่นคือในความซนแบบเนี้ย
อืม
กับความเรียบๆง่ายๆพี่เอชอบความซนมากกว่าถูกไหม
แล้วแต่อารมณ์
อย่าเรียกว่าซนเลยเรียกความสนุกดีกว่าเรียกความมัน
อืม
ใช่ใช่ใช่แล้วแต่อารมณ์มากกว่าว่า
ครับ
อารมณ์บ้านไหนจะไปแบบไหนอะไรเงี้ย
ลึกๆผมอยากถามลึกๆในตัวพี่ว่าจริงๆแล้วพี่ชอบความมัน
จริงๆผมชอบ modern
ผมต้อง modern เลยเหรอพี่
ใช่ผมชอบ modern ผมชอบเรียบๆอะไรที่มัน basic ง่ายๆแต่ว่า
อันนี้นี่ความ modern ก็คือความเรียบ
ก
แต่มัน็มี
ระดับหนึ่งระดับหนึ่ง
แต่ว่าผมอยากรู้ว่าการเป็นสถาปนิกเนี่ยมันมีภาพจำไหมพี่
จริงๆผมว่ามีนะแต่ถ้าถามตัวผมเนี่ยผมจะเป็นสายเล่าเรื่องมากกว่าผม มองว่าบ้านทุกหลังเนี่ยจะมีเรื่องของตัวเองมันไม่ใช่ผมอยู่
อืม
ผมก็เลยต้องคุยกับ คนที่อยู่ที่บ้านนั้นนะให้ค่อนข้างลึกแล้วก็เอาตัวเขาเอาไลฟ์สไตล์เขาเนี่ยมาแปลงมาเป็น ตัวบ้านให้เขาอยู่
ที่เจ้าของอ่ะเขามีตัวเลือกอื่นไหมนอกเหนือจากยุโรปใต้เนี่ยมีเป็นแบบบราซิลมีเป็นแบบอาร์เจนตินาพวกนี้หรือว่าหยิบยืมยุโรปใต้มาเลย
เอาไม่ อย่างที่บอกเขาจะไม่ได้บอกว่าเขาฉันขอยุโรปใต้
อืม
เขาแค่บอกว่าเขา
ไปเที่ยวมานะอืม
มี feel นี้แบบนี้อะไรแบบนี้เราค่อยมาขมวดให้เขาว่า ของเขาแนวนี้ว่า
ถ้ากูเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยกูจะขายรถทิ้งให้หมดเลยกูจะขี่ม้าไปทำงาน
ให้มันเข้าอะนะให้มันเข้าบรรยากาศนะ
ออกสุขุมวิทเลยออกสุขุมวิทออกสุขุมวิทไปเลย ขึ้นโทเวย์ แล้วเพลงฟังจะมาฟัง EDC ไม่ได้ต้องฟังเพลง
เออ
เออ
ไอ้เหี้ยใส่หมวกไอ้เนี่ยเนาะ
ใช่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 แต่อันเนี้ยอีกหนึ่งโซนที่รู้สึกว่าเก๋เหมือนกัน
ตัวเล็ก
ส่วนในบ้านนะเป็นส่วนในบ้านนะ
สวนในบ้าน
ๆเมื่อสักครู่พี่เอบอกว่านับถือพระพิฆเนศแล้วก็เจ้าของบ้านเป็นสายมูนิดนึง
นิดนึงเนี่ยมีหิน
อย่างนี้เขา ฮวงจุ้ย มีเยอะไหมฮะที่นี่
ด้วยมีห่วงด้วยจำได้ว่าโหจำไม่ได้ว่ะแต่จำได้ว่า
อะไรบ้างฮะยกตัวอย่างให้เราหน่อย
Day one เนี่ยเขามีสินแสมาดูว่า ทิศไหนเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยมีจำได้แต่ผมก็ขมวดมาเป็นอันนี้ละ
อืม
นั่นแหละครับ
แสดงว่าพี่เอสามารถทำงานกับ
ทำงานร่วมกันได้
ฮวงจุ้ยอะไรพวกนี้ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเพราะว่าทำมาโดยตลอด
ไม่มีปัญหา แต่ขอให้มันเป็นโจทย์ตั้งแต่แรก
โอ้โห
ใช่ไม่ต้องแบบ
อืม
เดี๋ยวมาแก้ทีหลัง
ดูใหม่อะไรเงี้ยใช่แต่ส่วนใหญ่จริงๆฮวงจุ้ยก็คือวิทยาศาสตร์นั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ เรื่องลมเรื่องรับลมเรื่องรับลม
เรื่องใช่ทิศทาง
ก็คือสอดคล้องเหมือนกัน
อืม
ครับ
เคยเจอหลังไหนไหมที่แบบโอ้โหเกินวิทยาศาสตร์ไปเยอะเลยแล้วเราแบบหนักใจมากเคยมีไหมเป็นไงฮะ
มีแต่ไม่ถึงกับหนักใจมากมีที่ว่าผมทำเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
อืม
ทิศทางจะต้องเอียงกี่องศาเคาน์เตอร์ต้องเอียงกี่องศา ในมุมนี้ต้องสีอะไรเท่านั้นมุมนี้สีหนึ่งมุมนี้สีหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืมครับ
นั่นคือคาสิโนนะฮะนี่
ใช่ไหม
มันคือแบบเดียวกันเลยอ่ะกี่องศาเท่าไหร่ยัง
เออ
ใช่ใช่ใช่
ไงเข้าตรงไหนยังไง
แปลว่าเจ้าของเขาเคร่งมากเลย
ก็ใช้ได้อยู่แต่งานออกมาคือเราจะไม่รู้เลยว่านี่
ครับผม
มีฮวงจุ้ยด้วยเหรอเพราะมันเดินมากเดินแบบ
อ่า
จนมองไม่จนไม่เห็น
สนุกสนาน ถ้ามีโอกาสไปดูได้ครับอยู่ที่วานิช
ครับ
ชื่อ Fresh Hour
ไปดูแบบตรงนั้นก็ได้ไปดูสไตล์ของพี่เอ
ไปดูครับ อ่า
พี่เอดีไซน์ไว้
ใช่นั่นนะ modern เลย
เราจะเห็นประตูอาจจะเอียงนิดนึงอันนั้นเป็นฮวงจุ้ยนะ
อ่า ทางเขาเอียงๆนิดนึงอะไรเงี้ย
ชั้นสองชั้นที่ผมต้องการที่สุดเลยเพราะเห็นว่ามีบาร์
รู้สึกหิวน้ำ
คอแห้ง
<laughs> ขอไป ครับไป
อันนี้ที่พี่เอบอกว่าเป็น living room
เป็นอีกหนึ่ง
อีกห้องหนึ่งถูกต้องไหมฮะ
living room ใช่ครับแขกๆเนี่ยมาใช้งานตรงนี้ได้
อันนี้จะดู luxury ขึ้นมาเลยเนาะพี่อาร์ตเนาะ
ใช่ใช่
ครับหนึ่ง step ข้างหลังก็จะเป็นฟิตเนส
ซึ่งจริงๆเป็นพื้นที่อเนกประสงค์อะไรก็ได้แหละแต่เขาชอบออกกำลังกายตรงนั้น
request เลย ใช่ ถูกต้องครับ
feel เหมือนห้อง VIP อ่ะ
ห้องวีเอ๊ะคุ้นเคยหรือเปล่า
ห้อง VIP แบบร้านเปียโนไงฮะ
อ๋อ
จะได้สบายใจนะ เอาเงี้ยเวลาคนมีบ้านแบบเนี้ยเวลาแขกมาแล้วเฮ้ยเชิญนั่งเลยเชิญดูแบบดูแอ๊กแอ๊กนิดเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยตามสบายเงี้ย
ดื่มอะไรไหมอะไรทรงๆนี้
อ่าอ่า
ให้ดื่มอยู่ข้างในนะ
ใช่
อ่าเชิญเชิญเชิญ
เออ
เห็น step อีกเหมือนเดิมที่บ้านเนี่ยก็จะ step
ครับผมได้ได้ได้
เยอะ ครับมาเชิญครับเชิญ
โอเค ห้องนี้ที่ผมใฝ่ฝัน
อ๋ออันนี้ที่พี่อาร์ตบอกว่าเป็นบาร์เหรอโอ้
แต่ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าของบ้านกับผมกินกันคนละสาย
เชิญทางนี้
เหรอ
เจ้าของบ้านกินคอนยัก
อ๋อ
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 ผมกินคอนยักไม่ได้
อ๋อเป็นคนละแบบกับพี่อาร์ตเหรอ
คนละแบบกัน
แสดงว่าเจ้าของบ้านเป็นคนรักเดียวใจเดียวใช่ไหม
มึงถามอะไรกันนะ
ก็ย้อนแย้งกับพี่อาร์ตไง
อ๋อไม่มันเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน เหมือนกันเหมือนกัน
จริงๆเจ้าของบ้านสายวาย
อ๋อคือแบบดูซีรีส์วายอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่ใช่
ใช่ใช่
ไวน์ดื่ม คือจริงๆต้องบอกว่าเขารักจริงๆนะเพราะว่าอันนี้มันก็มีตู้ด้วยแล้วก็หลังกล้องนี่ก็คือเป็นคอลเลกชันเลยใช่ไหมพี่อาร์ต
อ่า
ซึ่งอันนี้อยากมีที่บ้านมากเลยอ่ะ
อารมณ์เป็นเหมือนโชว์รู
อ่า
ใช่
มแอลกอฮอล์เลย
feel เวลาเดินมาแล้วแบบ feel วันนี้ ตุ้ง ตัวนี้ดีกว่าเงี้ย
เนี่ย
แล้วในความเป็นจริงเราเป็นไงในความเป็นจริงนะ
เปิดปุ๊บ
ลักษณะเป็นแค่แบนเป็นแค่แบน ไม่ได้เป็นขวด
เดิมห้องนี้เป็นห้องนอนเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวด้วยแล้วก็เราก็แยกออกไปห้องน้ำอยู่ด้านหลังทางโน้นแทน
โอ้มีสวนอีก
แล้วก็ได้สวนจากข้างล่างด้วยแล้วก็มีสวนข้างๆตรงนี้อีกนิดนึง
สวนข้างบนมองข้างล่างได้ด้วยอันนี้คือเจ้าของต้องการโจทย์คือต้องมีห้องนี้
หมด ใช่
แจ้งพี่เอมาเลย
ไว้รับแขก
เธอบอกว่า แฟนของเจ้าของทำงาน
เคยทำงานอยู่ที่บริษัท นำเข้า
แชมเปญ โอ้โห
แสดงว่าคลุกคลีอยู่กับ
แล้วก็คลุกคลีเวลาไป
วงการนี้อยู่แล้ว
ใช่เขาเดินทางต่างประเทศไปดูเขาเรียกว่าอะไรไปดูชาโต้ไปดูนู่นดูนี่เขาก็จะเห็นอะไรเยอะ
ครับผม ชาโต้ชาโต้คุณรู้จัก
ชาโต้
ชาโต้
ไอ้นักบอลไงชื่อชาลิโต้ไง
ไม่ใช่
เลิกไปละเลิกไปละ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ดีนะที่อัจฉริยะ
ชาโต้คือแอลกอฮอล์คือ
เป็น ลงบ่มเนาะลงบ่มไวน์อะไรประมาณนี้
อ๋อ แสดงว่าทั้งพี่ผู้ชายพี่ผู้หญิงชอบทั้งคู่ชอบดื่มทั้งคู่
คุณพี่ชายคุณพี่ผู้ชายเขาทำเกี่ยวกับการเงิน แล้วก็ท่านพี่ผู้หญิงก็ดูแลเรื่องเครื่องดื่ม
แต่น่าจะมามีสิ่งที่คลิกกันก็คือเนี่ยชอบอะไรแบบนี้ชอบดื่มด้วยกัน
ชอบดื่ม
ในวงการเดียวกัน
ปณิธานของเจ้าของบ้านคือพยายาม ช่วยเยาวชนอยู่
อืม
คือพยายามดื่มให้มันหมดไป
อ๋อดื่มให้หมดเราจะได้ไม่เหลือถึงเยาวชน
ใช่
อ่า
พี่อาร์ตก็อยู่ในโครงการนี้ด้วยใช่ไหมอยู่ใน
อยู่
อยู่
โครงการนี้ด้วย
แต่พอดื่มหมดปุ๊บเนี่ยตื่นมาในเชลฟ์แม่งมีตั้งอีกแล้ว
มาเติมไปแล้ว
เติมอีกแล้ว
มาเติมไปแล้ว
ใช่ใช่
ผมอยากทราบอย่างนี้ครับห้องนี้มันมีความพิเศษแบบว่าเป็นห้องพิเศษออกมาอย่างเงี้ย มันมีอะไรที่จะต้องทำเช่นสีเสือครับให้มันพิเศษขึ้นมา
จริงๆมันมีไฮไลท์ค่อนข้างเยอะในห้องนี้นะฮะถ้าเราสังเกตเมื่อกี้เราเดินขึ้นมาก็เดินขึ้นมาบน step นะ
อืม
step เนี่ยมันทำให้ฝ้าเตี้ยการแก้ปัญหาห้องนี้คือระดับความสูงของฝ้า
ครับ
นะเราก็จะคว้านตรงไหนก็ได้ที่เราคว้านได้เหมือนเดิมนะครับเพื่อให้มันดูสูงขึ้นส่วนที่2ก็คือวัสดุที่เรามาใช้จะเห็นหน้าตู้มันเป็นหวายอีกแล้ว
อืม
พวกนี้ก็คือเราทำพิเศษขึ้นมาให้มันมี feeling มี
เป็น feel
feeling ความเป็นธรรมชาติ
เหมือนเจ้าของบ้านน่าจะชอบหวายเนอะเพราะเห็นตู้แช่หวายด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่หวาย <laughs> วาย
อันนี้หวายอันนี้วาย คือไงเจ้าของบ้านมาแดกหวายตรงเนี้ย
ดื่มไวน์ดื่มไวน์
อ๋อนี่หวายนี่วาย
อืม
แต่ชอบตรงนี้นะพี่อาร์ตเนี่ยเราลองจินตนาการว่าถ้าไม่ได้ขวานอ่ะมันก็อาจจะ
ทึบ
มันก็เรียบ
อึดอัดเหมือนกันนะอึดอัด
เรียบเรียบ
อันนี้นิดเดียวได้สวยด้วยแล้วก็ได้โปร่งด้วยนะ
งั้นเดี๋ยวเชิญพี่เอนั่งตามสบายเรานั่งคุยเล็กน้อยฮะ
เชิญเลยครับ
ตามสบายพี่เอคิดว่าเป็นบ้านตัวเองได้เลย
เชิญครับเชิญ
อ่ะเราคุยกันต่อกับ
ครับ
มา
พี่เอจริงๆอยากรู้จักกับพี่เอมากขึ้นพี่เอเรียนจบที่ไหนยังไงครับพี่เอ
ผมเรียนจบศิลปากรครับมัณฑนศิลป์
คณะเนี้ยหลายคนมากที่เราสัมภาษณ์มาแล้ว
ใช่
นะครับ
งานเนี่ยเทพเทพทุกคนเลย
เก่งคือเก่งนี่เก่งทุกคนแต่ว่าคณะเนี้ยจะมีสไตล์
อ่า อ่าใช่
จะมีเอกลักษณ์อะไรบางอย่าง
สไตล์ยังไงครับ
ผมตอบยังไงพี่
<laughs> เท่าที่เห็น
มีลูกเล่นมีลูกเล่นมีความเป็นตัวของตัวเอง
อ๋อ อ๋อ
ถ้าสมมติภาษาวัยรุ่นมีลูกบ้า
อ๋ออ๋อ
กล้าทำกล้าคิด
อ๋อ อ๋อ
ตอนที่อยู่มอนี่ภาพจำของผมเนี่ยจะต้องเป็นแบบว่าหนุ่มติดติดเซอร์พี่เอเป็นอย่างนั้นไหมเป็น
อ่า ผมยาวอะไรเงี้ยป่ะ
ผมยาวๆถือกระดานมา
ไม่เลยจริงๆคนภายนอกจะมองว่ามัณฑนศิลป์ศิลปากรจะเป็นอย่างนั้นเนาะจริงๆไม่ใช่เลยทุกคนแบบบูติกมาก
อืม
เหรอ
ใช่ผู้หญิงก็คือแบบเดินสยามได้
อืม
ครับ
ผู้ชายก็ไปเที่ยวทอรัส
โอ้โหทอรัสนี่สมัยพี่เลย ผมยังไม่ทันเลยเกือบไม่ทันอ่ะพอ
<laughs>
ไอ้ทอรัสนี่ใช่ไทแรนโนทอรัส
ใช่ใช่ถูกครับ
ใช่ไหม
อันนั้นไดโนเสาร์
จูสิก
อันนั้นไดโนเสาร์
ทอรัสคือที่ท่องเที่ยวพี่
ผับ
ชื่อผับชื่อผับ
ที่เที่ยวที่พักเหรอ
หลังแรกที่เริ่มงานออกแบบมันเป็นบ้านคอนโดหรือเป็นอะไรไง
ถ้าหลังแรกจริงๆนะจะเป็นคอนโดเป็นหลังแรกที่ทำให้คนรู้จักดีกว่า
ครับ
มันก็อยู่ในยุคแรกๆนะเป็นคอนโดของดีเจ ชื่อเจเจนิตยสารทั่วฟ้าเมืองไทยก็ไปแห่ไปถ่ายบ้านเขายกเว้นอยู่2อันแม่และเด็กกับพระเครื่องที่ไม่ได้ไปถ่าย
เออไม่ได้ไปหรอก
ถ้าพระเครื่องไปถ่ายเขาคงเป็นเซียนเจเจนะฮะ
ใช
ใช่
่
เราส่งไปบ้านบอยทัพพระจันทร์ดีกว่า
ก็เลย
สาเหตุ
เก๋นะเก๋เก๋เก๋
เก๋เก๋ด้วยเก๋มา
ที่นิตยสารแห่แหนไปถ่ายคอนโดนั้นเพราะอะไรฮะ
คือมันแปลกสมัยก่อนถ้าย้อนกลับไปเมื่อแบบโอ้โห20 กว่าปีที่แล้วทุกบ้านเนี่ยจะเป็นสไตล์บาหลีกันหมด จะมีบ้านเนี่ยที่เป็นแบบสไตล์โบฮีเมียน
โบฮีเมียนคือที่จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คนแต่งตัวเป็นแบบแนวแนวนั้นเหมือนอารมณ์อินเดียนแดงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะเด็กแนวเด็ก
อ่า อ่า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 อะไรประมาณนั้นอ่าใช
ปามี่
แนว
่ประมาณ
ปามี่ปา
พี่
นั้น
มี่ใช่
ปามี่พี่
แล้ว
ใช่ใช่
ปามี่
บ้านก็จะรกๆแต่ว่ารกแบบสวย
อ่า
รกแบบมีห้อยระยะนู่นนี่นั่น chandelier เต็มบ้านอะไร
ครับ
อันนั้นคือหลังแรกที่ได้ทำ
เงี้ย อ่าใช่
โห
ตอนนั้นพี่เอทำหนักใจไหมน่ะหรือว่า
ไม่หนักสนุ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 กมีแบบอะไรท้าทายเราก็สนุกดีแล้วก็หลังต่อมาก็จะมีของดีเจภูมิบ้าน
ชอบชอบชอบ
ของพี่ผม
ของดีเจภูมิ
ดีเจภูมิเนี่ยแปลว่าไม่ธรรมดาเลยนะ
เดี๋ยวนะพี่ ไอ้หลังข้างบนนั่นคือพี่คนทำเหรอ
ใช่นั่นผมทำเอง
ไอ้ที่มันมีกฎเปลี่ยน
เปลี่ยนสีฝ้าเปลี่ยนสีไฟมี
เตียงนอนดำๆวางตรงพื้นนั่นน่ะนั่นคือแล้วมีบาร์ใหญ่ๆแล้วพี่เป็นคนทำเห
นั่นแหละ ใช่ใช่
โอ้
รอ
ใช่แล้วครับ
โห
โอเคโอเคนึกออกแล้ว
แล้วก็รถตู้ของดีเจภูมิผมก็เป็นคนทำ
รถตู้เบนซ์คันใหญ่
ใช่
นั่นคือพี่ก็ทำ
ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้โหเฮ้ยถ้างั้นงานพี่เอการันตีเลยจะเป็นแนวไหนก็แล้วแต่คือมัน
อืม
คือใ
ไปให้สุด
กล้าคิดกล้าทำ
อ่าอ่าอ่า
ส่สุดอะ
กล้าคิดกล้าทำ
ใช่ใช่จะเป็นแนวอย่างนั้นบ้านตัวอย่างของแสนสิรินะชื่อเศรษฐสิริจรัญปิ่น92อันนั้นนะผมไปทำคือบ้านตัวอย่างทั้งหมดในโครงการนั้นแล้วก็ไปได้รางวัลมาด้วย
ครับ
นั่นไง
ใช่
รางวัลอะไรครับพี่
เป็นรางวัล
ผู้ปกครองยอดเยี่ยม
ไม่ใช่
<laughs> จะบ้าเหรอ
Asia Pacific Property Award
ถ้าผมถามแทนคนอยากทำบ้านว่าแบบ ถ้าผมมาทำกับพี่เออะเราไม่ได้เปรียบเทียบอะไรใครนะ
ครับ
ครับ
แต่แค่ถ้ามาทำพี่เอผมจะได้อะไรในตัวพี่เอแล้วมันแตกต่างจากคนอื่นยังไง
อ๋อจริงๆได้ความใส่ใจมากกว่า
ครับ
ผมเป็นคนที่ชาวบ้านเรียกจิกไม่ปล่อยอ่ะคือจะถามจนแบบเหมือนเราอยู่บ้านกับเขาได้เลยอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม ซึ่งมันจำเป็นนะผมว่า
มันจำเป็นมัน
ใช่
จำเป็นจะต้องรู้
เออ
story ตัวตนของคุณน่ะเพราะคุณต้องอยู่ทุกวันน่ะ
ใช่ ไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไงคือผมแทบจะสิงแทนอยู่แทนเขาได้อะไรเงี้ย
อืม จริงๆบ้านพี่อาร์ตก็จัดได้ป่ะที่มันก็ใช้ไม่เยอะนะ
ไม่ มันไม่มีรูให้ทำ
มาเดี๋ยวพาไปทำให้
จริงป่ะพี่
จริง
เอาละ
เอาละ
มันไม่ได้ใหญ่นะพี่อาร์ตผมว่าได้อยู่เพราะว่าที่เก็บที่
เฮ้ยมันไม่ใหญ่เลย
อ่ะมึงมองตรงนี้เขามีประมาณ30
เก็บ
ขวดที่บ้านกูมี2 ขวดทำทำไม แช่ตู้เย็นไหม
อ๋อ
แช่ตู้เย็น
ปัญหาไม่ใช่ที่ไม่พอนะพี่ขวดมีไม่เยอะ กินอยู่สองสามยี่ห้อเท่านั้นแหละเออ
ขวด ใช่ใช่ใช่แต่จริงแอบชอบอีกมุมนึงคือห้อง walk in closet
อ๋อไอตรงญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยใช่ไหม
อันนั้นเก๋ดีเก๋ดีในความรู้สึกผมว่าใช้พื้นที่ตรงนั้นน่ะให้มันเป็น walk in closet ได้
อ่า
โดยพื้นที่จำกัดแค่นั้นน่ะ
อืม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 
โคตรชอบคนที่แบบดีไซน์ได้อะ
พอดีพอดีแต่ว่าได้ทุกอย่างผมชอบไอ้ตรง living room ที่เป็นยุโรปยุโรปหน่อยอะฮะ
อ่า
อืม
ที่มันเหมือนที่พี่อาร์ตบอกว่าเฮ้ยเชิญนั่งตรงนั้นผมว่าผมอยู่ได้ทั้งวัน
ดูโปร่งๆอะไรเงี้ย
ใช่สบายสบายแล้วเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างมันดูเข้ากับ
ถ้าถามพี่เอผมเชื่อว่าพี่เอคงชอบทั้งหลังแหละแต่ถ้าให้หย่อนตัวลงไปทิ้งสักจุดหนึ่งพี่เอชอบจุดไหน
ก็คงห้องนี้แหละ
เหมือนกันเนาะ
จริงๆไม่ต้องคนดื่มก็ได้นะถ้าสมมติคุณผู้ชมดูอยู่อะสิ่งที่คุณชอบเนี่ยแล้วคว้านอย่างเงี้ยแล้วเอามาโชว์อะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
แล้วมีห้องแบบเนี้ยมีความสุขแล้ว
เนอะ
จริง
เช่นชอบของเล่นอะไรพวกเนี้ย
ห้องนี้ประชุมได้เลยนะ
ใช่
ประชุมงาน
อืม
จะอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเยี่ยมเลย
ABalance ครับฝากหน่อยพี่เอ
ครับ ก็ฝากนะครับก็ ถ้าเป็นบริษัทก็คือ ABalance Interior นะครับดีไซน์ก็ดูได้ทั้ง Facebook IG นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นช่องที่ผมทำอยู่ก็คือ Here A นะครับพูดสำเนียงเอาให้ถูกนะ Here A
หันไปทางนู้นเหรอพี่หันไปทางนู้นเหรอ
รู้เลยว่าตั้งใจคำว่าอะไร
หันไปทางนู้นเหรอเฮียเอเหรอ
รู้เลยรู้เลย
ครับก็เป็นไลฟ์สไตล์แล้วก็งานดีไซน์รวมกันนะครับก็ดูได้ทั้ง
เฮียเอเหรอ
Facebook YouTube IG
ครับ
ฝากติดตามนะครับ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่เอมากครับขอบคุณพี่เอครับขอบคุณครับขอบคุณครับเราดู
ยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
EP หน้าครับบ้านที่ไหนที่จะพาไปสวยแค่ไหนแต่ก็ก่อนจะจากไปคือยังไม่ได้พูดคำนี้เลย
อะไรฮะ
ผมว่าพี่เอคือสถาปนิกที่เก่งที่สุดละในประเทศไทย
โอ้ยมีบังอาจ
ผมว่าระดับเอเชีย ผมว่าระดับเอเชียพี่อาร์ต
เอเชีย Southeast Asia
ใช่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 
ได้หมดเลย
ถูกต้อง
แสดงพี่เอไม่ดูรายการเรา
เช็คเหรออันนี้เหมือนเช็ค
ว่าผมชมทุกเทปอ๋อ
เช็ค ขอบคุณมากครับพี่เอ
เฮ้ยกลับมาใช้ได้แล้วพี่อาร์ตกลับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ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 
มาใช้ได้แล้วขอบคุณพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ